มาต่อกันที่วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ได้ไพ่รจนากับสังทอง การงานอยู่ในเกณฑ์ต้องปรับตัวหาการหรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาทดสอบ สภาพแวดล้อมใหม่ๆทำให้คุณวิตกกังวลแต่คุณผ่านไปได้จำเอาไว้นะ คุณผ่านได้ทุกเรื่อง ขอเพียงแค่คุณมีสตินะ แล้วการปรับตัวครั้งนี้อยู่ในทิศทางที่ดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับดิจิทัล ไอ ที แอปพลิเคชัน หรืองานที่เกี่ยวเทคโนโลยีต่างๆ ค่อนข้างปรับตัวได้แล้วไปได้ไกล ไม่ต้องกลัวเพราะคุณจะค่อนข้างมีความขยันเรียนรู้การปรับตัวค่อนข้างเยอะ แต่คุณต้องลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะ เพื่อความดีในหลายๆเรื่อง และถ้ามองในเรื่องการเงิน ค่อนข้างต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย คุณจะตะหนีเกินไปจนทำให้คนที่อยู่รอบตัวคุณอะรู้สึกว่ามึงจะงกไปไหนเนี่ย เธอจะงกไปไหนเนี่ย ทำให้ไม่สนุกกับการใช้เงิน มันก็ดีนะในเรื่องประหยัด แต่บางครั้งมันทำให้คนที่อยู่ด้วยไม่มีความสุขก็ต้องหาคำว่าตรงกลางให้เจอนะคะ ส่วนเรื่องความรักจะอยู่ในเกณฑ์พ่อแง่แม่งอนเยอะ ปรับตัวหากันค่อนข้างแยะในสัปดาห์นี้ เหมือนเขาอยากจะไปตรงนู้นเราอยากไปตรงนี้ อาจจะต้องมีการพูดคุยปรับหาทิศทางที่ไปร่วมกันได้ สมมติว่าคุณอยากจะไปเชียงใหม่เขาอยากจะไปภูเก็ตอย่างเงี้ยมันมันตีกัน ก็ลองคุยอาจจะจบกันครึ่งทางนะคะ แล้วความรักในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการยุยงของคนรอบข้างของเราของเราเลยนะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแฟนเราหรือชอบคนที่เราคุย ฉะนั้นเราต้องเอาจากใจเรานะ อย่าไปเอาคำพูดคนอื่นมาทำให้เกิดปัญหานะคะ แล้วส่วนใครที่กำลังคบหาดูใจคนต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์จะได้ข่าวดี อย่างเช่นเขามีเซอร์ไพรส์มาให้ส่งของขวัญมาให้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ